โอเคเนาะ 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 เด้อดังเด้อ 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 เออ เออ โอเคเนาะ ละเฮาฮู้กันเด้อ บัดยามผัวเผลอค่อยมาเว้า บัดยามผัวเผลอค่อยมาเว้า ขอบคุณความรักความเมตตาจากพี่ๆน้องๆชาวโตเกียวด้วยนะคะ ส่งต่อเป่าฟ้าเมียมาอย่ารอสาย อย่าไป
ขอเสียงปรบมือค่ะ
โอ้โห
และขอหัวใจรัวๆให้กับท่านแม่ทัพของเราด้วยนะคะ
Yes sir, yes sir, yes sir.
อามากาเบตนะมังปรังปรตรี
เพิ่นบอกกับไผล่ะบัดนี้
เฮ้ย มันบอกกับผู้ใดเดี๋ยวนี้
Yes sir กับไผครับบางหัน
ฮะ
เอ้า แม่ทัพคือเซ่
ไม่ทำอะไร
เซมากุเต
อย่าเฝ้าเตะแม่เถอะลูก แต่นี่แม่ก็เฒ่าพอแห้งแล้ว
เอ้า เมื่อกี้คือเป็นเมียฉันอยู่
ฮะ
เมื่อกี้เป็นเมีย ตอนนี้เป็นแม่ติ
เด็ดพี่ เด็ดพี่
อะไร
เด็ดพี่ สเต็ปซิลบ่เด็ดพี่
เป็นยังไง
เสียงเด็ดพี่เป็นยัง
นิดหน่อย
เป็นยังไงบ้างคะ คุณดอกเหมย มื้อนี้มาเล่นละครกับโตเกียวมิวสิคครั้งแรก
พูดถึงเรื่องว่าละครเวทีหรือว่าฟิลแสดงแบบนี้นะคะ ครั้งแรกเลยที่แสดงก็คือตอนนั้นเรียนอยู่ มข. ตอนที่อยู่ มข. มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตอนนั้นก็คือได้เล่นละครเวที ต่อมาก็ได้มาเล่นอยู่ อันนี้เว้าได้อยู่เนาะ
ได้
เว้าได้ค่ะ
สิ่งที่ดี
กับทีมงานนกพงศกร
เสียงวิหค
หมอลำเสียงวิหค
ค่ะ
และนี่เป็นครั้งที่สามของชีวิตเลยที่ได้ขึ้นมาเล่นละครเวที ถามว่ารู้สึกจังใดก็คือประทับใจมากๆ
ครับ
ส่วนบทบาทที่ได้รับก็อยากจะบอกว่ามันบางทีมันก็แอบเข้ากับชีวิตเรานิดนึง
ชีวิตใคร
ชีวิตใครคะ ฮะ
ชีวิต
ชีวิตคุณ
ชีวิตเดียน
เข้าตรงไหนคะ เข้าตรงช่วงไหนของบทละครคะ
มันเข้าตรงที่ว่าก็ผ่านมาเยอะ เจ็บมาเยอะ
อ๋อ
ผ่านเรื่องราวในชีวิตมาเยอะ
เรื่องราว
ประสบการณ์เยอะ มันยังระบาดนี้
ก็เป็นหัวเราะจังสั้น
ว่าเป็นแม่เป็นบ้าบ่บิ๊ก
อย่าเฝ้าบ้า มันจะบ่ได้ใช้เงิน
<laughs> บ่ค่ะ หมายถึงว่าบททุกๆบทนะคะที่ได้รับมอบหมาย
ค่ะ
ครับ
มานะคะ ให้ได้ว่าต้องทุ่มทั้งจิตวิญญาณทั้งตัวทั้งตนเจ้าของเพื่อที่สิได้เข้าไปอยู่ในบทละครตัวนั้น
ครับ
เมื่อนี้ได้รับบทเป็นนางกากี
ค่ะ
นะคะ โตใหญ่เองก็ต้องรับบทที่แบบว่าเข้าถึงบทบาท
ครับ
นะคะ ถามว่าได้อยู่นอกบทไหมก็มีบ้างนะคะ โดยเฉพาะเวลาเข้ากับก้องวายุ
โอ้
ตอนนั้นคือแบบเอ้าว่าแมนบอก
ย น้องก้องกินน้ำไปลา
เออ
กูนั่งตาเหลี่ยมมองๆประทามกูพ่อครับ
เอาหากินเองว่าเป็นติบอส
โอ้ยเขาก็หิวน้ำหิวหยังอยู่ น้องก้องกินน้ำได้ลานี่น้ำอันเขาเอามาให้ไว้สั้น
เออ
กูนั่งตาเหลี่ยมโอ้หิวน้ำเด้หิวน้ำเด้อยู่
<laughs> ก็ต้องขอบคุณสำหรับบอสบิ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆชาวโตเกียว
ครับ
ทุกท่านด้วย แม่ๆชาวโตเกียวมิวสิกอยากบอกว่า แม่ๆทุกๆท่านคือกำลังแรงใจ
ครับ
ที่เหนียวแน่นมากๆกราบขอบพระคุณที่เข้ามาดูภายในห้องส่ง แล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาดูไลฟ์สดในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับ
จากใจแม่ทัพเองเมื่อนี้รู้สึกว่าดีใจแห้งแห้งนะคะ ที่ได้มาขึ้นกับโตเกียว อันนี้ดีใจอีหลี
ขอบคุณครับ
ดีใจแบบจากใจจริงเลยค่ะเด็ดพี่
ในวันนี้จากดอกเหมยคนเดิมกับดอกเหมยเป็นคนดอกเหมยที่ทุกภาค
ค่ะ
ภาคเหนือภาคใต้ ภาคอีสานภาคกลางรู้จักคุณมากขึ้น วันนี้คุณรู้สึกอย่างไรครับ
มีความรู้สึกว่ามันผ่านมาแบบในช่วงเวลาที่มันเนิ่นนานมากๆเลย
ครับ
ตัวหนูเองในพ.ศ. ตอนประมาณพ.ศ. 59 60นะตอนนั้นเป็นช่วงที่เฟื่องฟู
ค่ะ
คือโซเชียลบ่ทันได้แรงแต่ว่าในความเป็นดอกเหมยเนี่ยก็ขายสูตรสับประหลาด
ครับ
ขายแบบว่าเพลงของเล่นแล้วก็
มีเพลงดัง
ใช่ค่ะมีเพลงดัง
ครับ
ตอนนั้นมาดีมากๆเลย แต่พอมีโควิดมาพาก็กระแสก็เงียบไป
ครับ
เงียบดิ่งจนถึงขั้นที่ว่าบ่คิดแล้วว่าสิสามารถเฮ็ดไปต่อได้บ่แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกท่านเลยที่ดูไลฟ์สดตอนนี้ ถ้าคุณมีความมุ่งมั่น คุณมีความขยัน ความสำเร็จมันจะวิ่งมาหาคุณเอง
ครับ
เชื่อป่ะค่ะว่าโตหนูเองเนี่ยเวลาอยู่ทางเวทีหนูขี้ดื้อแห้งเด้
ครับ
แต่ก่อนที่หนูจะกลับมามีทุกวันนี้ได้อะหนูสวดมนต์ต่อกัน3 เดือน สวดมนต์ในการที่ ไม่ทำอะไรเลยเพราะงานมันก็ไม่มี
หมายถึงว่า ตอนนั้นไม่รู้จะพึ่งอะไรแล้วบ่ฮู้สิหันไปทางใดแล้วค่ะ
ไม่รู้จะพึ่งอะไร แมนค่ะ หนูก็สวดหลาย ๆ บท สวดบทธรรมจักรสวดบทที่พระอาจารย์เพิ่นบอกว่าดี
ครับ
ค่ะ
ก็สวดมาสวดมาสวดมาตั้งใจทำแล้วก็ และที่สำคัญนี่หลีถ้าเว้ามื้อนี้เว้าได้บ่
เบาได้
บอกได้เลยค่ะ
ไปขอแม่ไอ้ค่ำอยู่หนองหานกับปู่หอค่ำอยู่หนองหานนกพงศกรพาไปขอ
อืม ครับ
อืม
ไปขอเพิ่นได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งกลับมาวันที่ 7ยอดวิวแบบทะลุมากเลย เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นอะไรที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจได้ แล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็นก็สามารถช่วยเราได้จริง ๆ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือตัวหนูเองหนูนับถือปู่อนันตนคราชนะคะ
ค่ะ
เพิ่นดลบันดาลให้หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างในชีวิตดอกไม้เปลี่ยนไป มันอยู่ในจุดที่แบบดาวแห้งจนแบบแสนสถานบอกว่าข่อยสิไปตีมวยอยู่ต่างประเทศแล้วเด้อ
อืม
แสนสถานกับหนูมีตังค์ติดบัญชีแค่1,000 บาท เพจโดนปิดค่ะ งานลำหนูไม่มี หันมาพูดกันสองคนว่าเฮ้าสีอันอวยไปจังไดแต่ก็บอกกันว่า สู่ ถ้าเฮาสองคนบ่สู่คนอยู่ข้างหลังสิเป็นจังได
อืม
ตัวหนูเองหนูไม่ได้เลี้ยงแค่ตัวหนูนะ หนูเลี้ยงครอบครัวหนู หนูเลี้ยงตาเลี้ยงยายเลี้ยงเบิดสุขุสุขคนเลย
อืม
หนูบ่คิดแล้วว่าหนูสิกลับมายืนอยู่จุดที่ว่าคนไทยทั่วประเทศ ให้การต้อนรับหนู แต่มื้อนี้หนูกลับมาได้หนูอยากสิบอกทุกๆคนว่า ใครก็ช่างที่ท้อในชีวิตตอนนี้ให้สู้ต่อไป ความสำเร็จมันอยู่คู่กับคนขยันค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณดอกเหมยค่ะ ต้องบอกว่านอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพาเข้าไปแต่เฮ็ดแต่แนวดีๆ
ครับ
เหนือสิ่งอื่นใดคือคุณดอกเหมยบ่ย่อมหยุดที่จะเฮ็ด
บ่ยอมหยุดค่ะ
แม้จะดิ่งแค่ไหนจะดาวแค่ไหนก็ยังขยันทำคลิปทำ
ก็คือใช้คำว่าคือเดินช้าหน่อยแต่ไม่เคยหยุดเดิน
ผลงานออกมาเรื่อยๆค่ะ
ใช่
สำหรับผู้หญิงคนนี้
และที่สำคัญที่สุดเลยคือความกตัญญูนะคะ ความกตัญญูนำพาหนูมาถึงจุดจุดนี้ได้ หนูไม่เคยลืมบุญคุณใครเลยฮอดจุดที่ว่าเออกราบชีวิตขึ้นแล้ว แล้วมื้อนี้บอดเอิญหนูมาไลฟ์สดมื้อนี้หนูดีใจแห้ง ต่อไป
ครับ
ก็อาจจะสานต่อกันยาวๆ แต่ว่าก็ขอบใจมากๆ จากพี่น้องคนขอนแก่นนะคะ ขอบคุณบอบบิดหลาย ๆ ค่ะ
ดีใจแล้วก็ขอบคุณครับที่ตอนนี้เขาก็งานเยอะเนาะ แต่ว่าก็ยังมีเวลาให้แบบเวทีโตเกียวมิวสิคอยู่ ในการร่วมสร้างผลงานนะครับในสัปดาห์นี้ ก็พรุ่งนี้เราก็เจออีกนี่
ใช่ พรุ่งนี้ฝากติดตามผลงานด้วย
บ่ายโมงเจอกันนี่ ไม่ใช่เหรอ <laughs> เออ พรุ่งนี้เจอกันบ่ายโมง ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร รอติดตามพรุ่งนี้บ่ายโมงตรง ช่องทาง Facebook นะครับ ดอกเหมยกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เจอกันเรื่องอะไร พรุ่งนี้ต้องรอติดตาม
แล้ว
รู้หรือยัง รู้ตัวหรือยังนี่
ยังไม่รู้เลยค่ะ
เอ้า ตายแล้วกู
ถามเลยว่า
ฮู้แล้ว
รู้แล้ว
ว่าเดี๋ยวซื้อ
วันนี้กระแสเรามาแล้ว ในอนาคตมีแพลน มีแผนการ
ในการต่อยอด
ยังไงคะ
การต่อยอดของหนูนะคะ ต่อไปนี้ก็จะเดินทางให้มันมีสติมากขึ้น จากช่วงที่ตัวเองแบบถึงจุดที่ว่าดิ่งสุดในชีวิตแล้ว พอมื้อนี้ขึ้นมาเป็นกราฟที่ว่ามันเป็นกราฟที่สวยงาม ก็จะต่อยอดโดยการที่จะอิงโซเชียลเยอะๆ จะขยันให้มากขึ้น แล้วก็สิขอนำพาเจ้าของเนี่ย เป็นตัวแทนความสำเร็จของทุกๆคนที่กำลังท้ออยู่ตอนนี้ อยากให้คิดไว้ว่า ถ้าเฮาขยันปุ๊บเนี่ย ความสำเร็จมันก็ถ่าอยู่ข้างหน้า บ่ช้าก็เร็ว มันก็จะตอบแทนเราได้ดีเสมอ และที่สำคัญที่สุดนะ หนูขอย้ำเลยว่าความกตัญญูมันจะนำพาชีวิตคุณให้ถึงกราฟที่สูงสุดในชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ดอกเหมยเพ็ญนภา สมสุขนะครับผม
ฝากเพจ ฝากผลงานหน่อยค่ะ สุดท้าย
ผลงานนะคะ ตอนนี้ก็ติดตามผลงานเพลงได้ผ่านทางช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับใครที่แต่งเพลงนักรบนิรนาม อาจารย์ที่แต่งเพลงนะคะ แล้วก็พี่ มันเป็นผลงานของพี่แมงปอ
แมงปอค่ะ
ชลธิชา ใช่ ต้องขอขอบคุณด้วย วันนี้คือดอกเหมยเอามาร้อง แล้วก็มีความรู้สึกว่าทุกๆท่านให้กำลังใจ และที่สำคัญที่สุดเลยในนามของแม่ทัพนะคะ ดอกเหมยอยากสิบอกว่า บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นกะซ่าง นี่คือแผ่นดินเกิดของดอกเหมย นี่คือแผ่นดินเกิดของคนชาวไทย อยากให้คนไทยทั้งหมดทั้งมวล หันกลับมารักกัน และไทยแลนด์สู้ๆ
กับผลงานเพลงนักรบนิรนาม
อีกสักรอบค่ะ
เป็นจั่งใดจ้าแม่ๆ ม่วนบ่ ม่วนบ่ แม่ทัพดอกเหมยบุกค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค ม่วนมันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แม่ทัพดอกเหมยเพิ่นก็ม่วน เพิ่นก็มัน เล่นสมบทสมบาท แม่ๆ ผู้ใดบ่ทันได้เข้าอยู่ในกลุ่ม ไปซื้อเบิ่งย้อนหลังเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเล่นละครเวที โอ้ย สมบทสมบาทอีกากีคือหยังนี่ แม่ทัพดอกเหมยน่ะพี่น้อง ร้องเพลงก็ม่วน เป็นตัวแทนของชาวไทยอีก เอา สำหรับคืนนี้ สาวบึงกาฬก็เอาผลงานเล็กๆ น้อยๆ มาฝากแม่ๆ จ้า ผู้บ่ได้เข้ากลุ่มเนาะ ม่วนมัน จะบอกว่าม่วนว่ามัน ไปซื้อบัตรจองตั๋วเบิ่งย้อนหลังได้เด้อจ้า แม่ๆ ผู้ใดบ่ทันได้เข้า บ่ทันได้เบิ่งนะ รับรองว่าบ่ผิดหวัง 129 บาท ทักค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคไปเบิ่งย้อนหลังได้จ้า สาวบึงกาฬกะเทิงเบิ่งเทิงเหงานอนพี่น้องเอ้ย